ค่ะ โยมขออนุญาตตอบถามเกี่ยวกับสภาวะเวลาที่โยมเห็นทันปัจจุบันแล้วอารมณ์จะไล่ตามเราไม่ได้ นะปัจจุบันแล้วอารมณ์จะไล่ตามเราไม่ได้ได้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าคุณไม่ดับ คุณเห็นคุณยังรู้สึกอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ดับมันมีแต่สายเกิดนะไม่ได้สายดับ ที่โยมผู้หญิงถามมาทั้งหมด ยกเว้นขอพรวันเกิดนะสายเกิดทั้งนั้น คุณถึงฟุ้งคุณดับไม่เป็น นะครับคือมันต้องจบไง เกิดแล้วต้องดับ ถ้าเกิดแล้วไม่ดับมันก็ค้าง มันก็หลอนค้างมากๆนานๆมันก็หลอน นะครับหลอนไม่ใช่หลอนแบบน่ากลัวเป็นโรคประสาทไม่ใช่แต่มันก็หลอนมันผุดขึ้นมาแย่เป็นพักๆนี่เขาเรียกว่าหลอน นะครับหลอนหลอนอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ อยู่นะ อารมณ์จะไล่ตามเราไม่ได้ถ้าเรายังตามปัจจุบันอยู่ไม่เผลอไปกับอดีตอนาคตถูกต้องครับมันมีความคิดอยู่แล้วแต่คุณต้องดึงกลับมา เราเป็นใครอยู่ไหนกำลังทำอะไรอยู่หรือข้อแรกจิตเราอยู่ไหนจิตเธออยู่ไหนจิตเราเนี่ย มันจะได้รู้ว่าเอาจิตอยู่ในอดีตอนาคตอ๋อนี่ปัจจุบันก็กลับมาก็หายใจทรวงอกกันเนี่ย อานาปานสตินั่นแหละคือปัจจุบัน มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย พื้นฐานเลยครับอยู่กับปัจจุบันแล้วมันก็จะดับเองคุณ เดี๋ยวเวลามันเคลื่อนไปแล้วมันอารมณ์มันก็เบาลงเนี่ย มันก็จะ แต่ปัญหาคืออันนี้ก็ดับใหม่ก็แทรกเข้ามาอีกแหละมันมาตลอด ใช้อานาปานสติคุณอยู่กับปัจจุบันถ้าเผื่อมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องอะไรคุณก็ ปล่อยผ่านมัน ไม่ต้องไปจี้มันไม่ต้องไป เพ่งมันมากนะครับไม่ต้องสงสัย อยู่กับปัจจุบันแล้วสงสัยคุณ ดึงเกาะปัจจุบันยาก ประคองจิตให้เป็นปัจจุบันยากเดี๋ยว7 วันคุณลองฝึกเลย นะครับเดี๋ยวก็แวบนึกถึงบ้านนึกถึงหน้าคนนั้นนึกถึงงานนึกถึงอะไรแวบขึ้นมาเนี่ย ถ้าเผื่อมันไม่เรื่องใหญ่คุณก็รู้หนอรู้หนอแล้วก็กลับมาปัจจุบัน นะครับแล้วเปลี่ยนยืนสลับนั่งมั่งตาม ระยะเวลากำลังของคุณ เพื่อให้มันไม่อยู่ในท่าเดียวนานๆเดี๋ยวจะเบื่อ คุณอยู่ตั้ง7 วันนะครับคุณจะเบื่อแล้ว7 วันเนี่ยวันหนึ่ง4 รอบอ่ะ7 7 49บัลลังก์นะครับ แค่คิดนี่ก็โอ้โหเครียดแหละแต่ทำไปเรื่อยๆไม่รู้ไม่ชื่อวันต่อวัน นะช่วงเวลาต่อช่วงเวลาทำไปเรื่อยๆต่อแตะต่อแตะไปเรื่อยๆอ้าวเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็อ้าวปั๊บถ้าวันไหนที่คุณไม่ได้คิดเลยแล้วตรงสมาธิได้ดีเนี่ย คุณก็ได้ ของแถมก็คือ ความสดชื่นเนี่ยความสุขอิ่มเหนื่อยไหมเหนื่อยครับทำกรรมฐานนี่ไม่ได้ออกกำลังไม่ได้อะไรเลยแต่มันเหนื่อยเหนื่อยตอนที่สะกดอารมณ์ มันกินแรงครับ นะครับ ไม่ยึดติดไม่หรือหลงไปกับสุขทุกข์จะเป็นทางออกจากให้เราไม่ไปยึดติด จิตก็จะเบาและเป็นอิสระจากความคิด นะจากความคิดโยมเห็นอย่างนี้โยมขออนุโมทนาขออนุญาตถามว่าโยมจะสามารถสะสมเป็นแนวทางปฏิบัติ ด้วยได้หรือไม่ได้ค่ะถ้าเผื่อคุณอย่างนี้คุณก็มีความสงบในระดับหนึ่ง นะครับ ครับขอบคุณพระครูประหัสให้มีสุขภาพแข็งแรงคุณก็โอเคดีอยู่แล้วคุณถามคือ ให้มันมั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องไหมเนี่ยฉบับเนี้ยเท่านั้นแหละถูกต้องครับ นะครับถูกต้องแล้วนะครับก็ทำไปแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถย่อยมามือเท้าความคิดมือเท้าความคิดนะครับ ในเวลาปกติ ในเวลาใน